สวัสดีครับคนที่เกิดลัคนาราศีตุลนะครับประจำช่วงเดือนธันวาคมนะครับคนที่เกิดลัคนาราศีตุลนะฮะในช่วงจังหวะตอนนี้นะฮะดาวประจำตัวของคุณนั้นนะฮะคือดาวศุกร์ครับซึ่งดาวศุกร์นะฮะโหราศาสตร์ไทยมีคำนิยามว่าโภคทรัพย์ให้ทายดาวศุกร์ดาวศุกร์จะเป็นดาวเกี่ยวข้องกับความอิ่มหนำสำราญอุดมสมบูรณ์ฮะต้องใช้คำนี้ครับแต่ในช่วงนี้ครับ ดาวจรซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณนะฮะมีตำแหน่งเป็นมหาจักรในขณะนี้ครับมหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่กว่าจะได้อะไรจะต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉงเป็นตำแหน่งที่ดีนะคุณเอ้ยต้องบอกงี้นะฮะเพราะฉะนั้นช่วงเดือนธันวาคมครับดวงเนี้ยมีมุมของการเด็ดสลติอย่างแน่นอนนะเด็ดดวงเลยใช้คำนี้เมื่อดาวประจำตัวครับมีตำแหน่งเป็นมหาจักรเนี่ยแปลว่าถ้าคุณคิดอ่านประการใดคุณมีมุมที่จะประสบความสำเร็จถึงสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่เหนื่อยแต่ว่าเป็นการเหนื่อยแล้วมีความคุ้มค่าครับนี่คือความหมายข้อที่1ครับดาวประจำตัวเป็นมหาจักรแปลว่าถ้าใครก็ตามทีที่ต้องการเลื่อนยศถาบรรดาศักดิ์เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะก็มีสิทธิ์ที่จะเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งได้ในช่วงปัจจุบันนี้เขาเรียกฐานอันดอนศักดิ์นั้นมีมุมที่ดีขึ้นครับแม่ฟังแล้วชื่นใจนะแต่คุณก็ต้องกระทำนะไปด้วยนะผลงานก่อเกิดในเรื่องเกี่ยวข้องกับบริบทต่างๆนะให้คนอื่นเป็นที่ประจักษ์ในช่วงปัจจุบันนี้นะครับผมตามนี้นะตามพื้นฐานดวงชะตาชีวิตณขณะนี้ครับถ้าเรามองในเรื่องเกี่ยวข้องกับการงานและการเงินนะการงานไม่ห่วงแหละนะสบายใจได้เพราะดาวประจำตัวมีตำแหน่งยิ่งใหญ่แล้วนะจากที่จะขับเคลื่อนอยากที่จะเปลี่ยนแปลงนะอยากที่จะนะผ่านโปรอยากที่จะเปลี่ยนแปลงตำแหน่งเนี่ยได้ตามใจปรารถนาส่วนใครก็ตามทีนะฮะที่แบบว่ามีรายได้หลากหลายช่องทางนะเจ้าของธุรกิจส่วนตัวพนักงานเงินเดือนแต่ว่าทำอาชีพเสริมในช่วงปัจจุบันนี้นะฮะณขณะนี้เนี่ย มีดาวลอยอยู่ในภพการเงินเยอะมากนะโหราศาสตร์ไทยเนี่ยมีดาวในการทำนายดวงทั้งหมด10ดวงด้วยกันแต่ตอนนี้มันมีดาวกระจุกนะอยู่ในภพการเงินทั้งหมด3ดวงด้วยกันนะณช่วงจังหวะของช่วงนี้นะครับซึ่งบ่งบอกถึงว่าอะไรบ่งบอกถึงว่าตำแหน่งนะในเรื่องเกี่ยวข้องกับรายรับนะจะมีมุมที่นะเพิ่มมากขึ้นดาวตัวแทนในเรื่องเกี่ยวข้องกับการเงินของการทองคุณนั้นจะมีความมั่นคงเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมนะถือว่าเป็นช่วงที่ perfect บ้าง ใช้คำนี้เลย perfect จริงๆนะเงินเข้ามาหลากหลายช่องทางแต่ รู้จักใช้นะรู้จักประหยัดส่วนหนึ่งนะ ได้เงินมาปุ๊บต้องเก็บไว้ก่อนเลยก้อนนี้ห้ามใช้หรือจะเอาก้อนนี้ไปลงทุนแล้วก็ให้เงินมันหายหายไปนะในอารมณ์แบบว่านะ นักลงทุนนะแบบเงินหายไปเลยนะไม่ต้องไปจับต้องก้อนนั้นก็จะเป็นการดีเพราะฉะนั้นแปลว่าภาพรวมในพื้นฐานดวงณขณะนี้ทั้งเรื่องเงินเรื่องงานมีมุมที่โดดเด่นอย่างแน่นอนครับอาจารย์ผู้ขอ การันตีเนี่ยต้องการันตีแบบใหญ่ๆเลยนะต้องใช้คำนี้ครับ เรื่องของ นะคู่ครองล่ะเป็นอย่างไรบ้าง ในพื้นฐานดวงในช่วงเดือนธันวาคม ภาษาหมอดูก่อนนะเขาเรียกว่าปัตตนินะตนุ นะปัตตนิแปลคู่ครองตนุคือตัวเราเองนะคู่ครองชอบบังคับคุณนะชอบขู่เข็นคุณที่รักทำอย่างนั้นสิที่รักทำแบบนี้สิที่รักอย่าทำแบบนั้นเลยที่รักแต่งตัวโป๊ไปนะอะไรแบบนี้เป็นต้นนะอุ้ยอันนี้มันชานะเดี๋ยวกินไปปุ๊บนะนอนไม่หลับนะอะไรอย่างเงี้ยนะก็แปลว่าไอ้พื้นฐานดวงเนี่ยนะฮะในช่วงจังหวะตอนนี้คู่ครองอาจจะมีมุมจุกจิกกับคุณบ้างในช่วงนี้บวกกับว่า เข้าช่วงประมาณสักต้นเดือนถึงช่วงกลางเดือนนะครับมันดาวตัวแทนคู่ครองนะมันมีตำแหน่งคู่ศัตรูกันนะกับตัวของตัวคุณเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยหงุดหงิดง่ายทะเลาะเบาะแว้งง่ายๆนะคุณต้อง ยอม นะหรือพูดด้วยเหตุผลนะในเรื่องเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาตัวจุดนี้มันจะเป็นการดีนะฮะตามนี้นะส่วนใครทะเลาะกันอยู่ก็ทะเลาะต่อไปทำอะไรไม่ได้ถ้าพื้นฐานดวงคุณเป็นคนที่แบบว่าวีนใส่กันอยู่แล้วเป็นทุนดีอยู่แล้วช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่เหนื่อยพอสมควรนะครับผมตามนี้นะครับแต่เอาเถอะนี่คือส่วนหนึ่งของคำพยากรณ์นะฮะใครที่อยากที่จะนัดหมายดูดวงกับอาจารย์ภู่เป็นการส่วนตัวนะฮะก็นัดหมายอาจารย์ภู่ได้ที่ Line นะ @horomaster มีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ